อ้าวขยับเข้าไป ทีมงานพยัคฆ์อุบล มวยใหม่มวยใหม่ครับคู่นี้ มวยใหม่โคตรอันตราย โอ้โหนี่ครับ
เอา
คู่นี้ก็3 ยกนะครับ
ไม่มียก
ไม่มียอมที่จะ3 ยกนะครับ ต่อยกัน3 ยกนะครับ ไปแบบไวๆแบบรักลุมพินี เอาครับต่อยขวาเข้าไป เตะขวาหลุดครับ ดูการขยับออกอาวุธครับของ นี่ทีมงานพยัคฆ์มงคลเทพบุตร เทพบุตร ยัดด้วยซ้ายอีกที ต่อยขวา โต้ครับโดนไป บุรุษเหล็กโอ้จากเม็กซิโกนะครับ อ้าว บุรุษเหล็ก โอ้ เทพบุตร เทพบุตรเกี่ยวซ้ายต่อยขวาซ้าย ต่อยขวาเทพบุตรเจอเข่า เอาละครับบุรุษเหล็กบุรุษเหล็กเตะ ก้านคอ โอ้ เอาโดนนับครับ โดนนับครับ โอ้ เข้ามุมกลางนะครับเทพเหล็กครับเข้ามุมกลางนะครับคู่ต่อสู้ ขอบคุณนะครับสิ่งที่ ยังชุลมุนยังชกอยู่นะครับ ใครสอนเสียแยกนะครับ สามยกสามยกไปไหนครับ อ้าวดูครับตอนนี้ซ้ายหลุดครับโอ้ ต่อยแม่มีซ้าย โอ้ โดนนับอีกครั้งหนึ่ง โดนนับครั้งที่สองครับ แม่
เอาอีกเอาอีก
ครั้งเดียวจบเลยนะครับครั้งเดียวจบเลยนะครับครั้งเดียวจบนะครับ ซ้าย โอ้ดูครับ ยังครับ เทพบุตรแม่ มาครับ มาเลยครับ อ้าวดูแบบนี้
ยกสองยกสอง
เทพบุตรโดนไปสองนับนะครับ โอ้ นี่ระวังครับระวังเลย เทพบุตรได้เทพบุตรแดง เทพบุตรสีแดง ตอนนี้โอกาสได้สอง
โอ้
โอ้โห ดูแกครับแม่ โอ้ดูทีมได้มาสองนับแต่ว่ายกนี้ เทพบุตรแดงเอาคืนได้ไหม
มือมีฝีมือแต่ไม่มีฝีมือ
ดูนะครับ โอกาสยังได้เปรียบครับ โอกาสของเทพบุตรยังได้เปรียบครับเจอเหมือนกันครับ
ดู
โอ้ นี่ โอ้ลุกเลยลุกเลยลุกเลย
ยกสองยกสอง ยกสอง เอา เอาหยุดหยุดหยุด
ดูก่อนครับดูก่อนครับท่านผู้ชม สรุปกันนะครับ
เอาไปเอาไป
โอ้ ได้ไหม ได้ไหมแต่ว่าเสียหลักแล้ว
โอ้
ตอนนี้ ได้มาสองนับแต่ว่าตัวเองสะบักสะบอม บุรุษเหล็ก โอ้
โอ้
ลุกไปลุกไหวไหม ได้มาสองนับแต่ตัวเองสะบักสะบอมเหลือเกินโอ้โห
จบจบ
ตอนนี้ โอกาสแพ้ชนะแถวๆกันนะครับ แม้ว่าจะได้สองนับแต่เป็นการแพ้นะครับ
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ ดูครับ โอ้ ตั้งใจตั้งใจแต่จะอยู่หรือจะไป จะอยู่หรือจะไป จะอยู่หรือจะไป โอ้
โอ้
โดนแข้งครับ
โอ้
โดนแข้งครับ โดนแข้งคืนบ้างครับบุรุษเหล็กบุรุษเหล็กโอ้
ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้
จบจบ
พลิกล็อกพินาศสันโต
โอ้ย เอ็ดเขาเอาจบ เอ็ดเขาเอาลงเลย โอ้
นี่ครับศรีกรุงมอเตอร์เข้ามารับชมขอบคุณ น้อยกับกิฟซ่านะครับคู่ต่อไปครับ ซ่องน้อยกับกิฟซ่าครับเตรียมขึ้นเวทีครับ
บนเวที สุภบอลกับก้องเจริญ ไร้แรงกดดัน ไม่มีแรงกดดันกับ3ยก รุ่นใหญ่ค่ะรุ่นใหญ่ เป็นยังไงคะ พักก่อนไหวไหมพักก่อนไหวไหม อยากพักให้พักก่อนสักครู่ ถามกันดู ถามโอกาสก่อนเดี๋ยวเพิ่นก็สิว่าบ่ให้โอกาสเพิ่นอาจารย์
เป็นเกมโค้งนะครับไม่มีเจตนานะครับ
เขาก็ได้
ก็ตามกติกาก็
ไม่มีใครเจตนาหรอก
ให้พักแป๊บหนึ่ง
ครับ เอาจะว่าไม่ไหวแล้วพอ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เพิ่นก็บอกว่าพัก
ก็ชูมือกับท่านมุมแดงครับ
ดีแล้วล่ะค่ะ
คุณชัยสอเพชรวันกับตัวเดียว ตัดสินแล้วนะครับดูของเขารอด้วยนะครับเดี๋ยวจะตัดให้ครับ โอเคครับนี่ โอ้สูสีด้วยซ้ายครับนี่ทิ้งทางครับ โอ้การยืนผมจะไทยดี โอ้
กรรมการขึ้นไปครับเรายังไงนะครับยังไงนะครับ แต่ท่านช้าเดี๋ยวเป็นอันตรายขึ้น
แต่แบบนี้ก็ ต้องฝีมือนะครับมวยสู้ฝีมือกัน
อย่าลืมนะครับน้ำนะครับท่าน ในถาดนะครับให้เทลงกระป๋องนะครับไม่เทลงครุนะครับตอนนี้น้ำเปื้อนพื้นไปหมดแล้วนะครับช่วยกัน แล้วก็ ขวดน้ำนะครับที่ท่านเอามาให้นักมวยก็เก็บไปด้วยนะครับเก็บไปด้วย นะครับทีมงานเวทีครับดูครุด้วยนะครับว่ามันเต็ม
ต้นกล้ามวยไทยครับท่าน
ศิษย์ป๋าเดิมครับ
นายกพัฒนชัยมุ่งเจริญพรนะที่
เป็นมวยจากยโสธรครับ
สนับสนุนกับรายการวันนี้ที่ลืมไม่ได้ก็
ชกที
ก่องทุนพัฒนาการกีฬา
รังสิต ชนะคะแนนชินศึก
แห่งประเทศไทยนะฮะ
ต่อสุรัตน์
ท่านดร.ก้องศักดิ์ท่าน
แล้วก็ล่าสุดก็ไปแพ้คะแนนชายโทนวอ
ดร.สุปราณีครับท่านดร.
ปูรชา
สุปราณีคุปตาสานะ
นะครับแล้วก็ไปชกที่
ที่ กระให้การสนับสนุนนะ
ร้อยเอ็ดวันนั้นไปเสมอแสงตะวันชอพยัคฆ์ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะตอนนั้นเองครับ น้ำเงินนี่ก็เป็นนักชกเหรียญทองนะกีฬาแห่งชาติที่กาญจนบุรี
ครับ ตัวนี้ก็
เป็นตัวแทนของสุรินทร์
เป็นคู่รองคู่เอกนะ แดงนี่เสือพยัคฆ์ ศิษย์ฝาเดิมนะรับน้ำเงินก็เดือด้านของเชอรี่ดวงใจพ่อนะกับหรือเชอรี่โมรัชพัฒน์สุรินทร์นะ ครับโดนถีบหงายท้องแล้วครับ
เป็นมวยจังหวะฝีมือครับ ปราบมาหมดนะครับ เพชรชวนชมชาวพยัคฆ์ก็ปราบมาแล้ว วันนี้มาเจอกับเสือพยัคฆ์ ศิษย์ป๋าเดิมจากยโสธร
ช่วงเชอรี่ฮอตฮอตก็ถือว่าเป็นดาวดังจากศึกวันธงชัยนะ
ใช่ครับ
ครับตอนนั้นนะ
ดาวดังเลย
ฮอตฮิตเหลือเกินขึ้นไปต่อยระดับชั้นคู่นำคู่เอกนะ ในขณะเดียวกันที่เสือพยัคฆ์ก็ดาวดังจากศึกเกียรติเพชรนะ โดยทางด้านของโปรโมเตอร์ชุนธีรพงศ์ธีระเดชพงศ์นะ นี่กรรมการบนทีก็ใช้กรรมการอุทัยสมศรีนะครับให้คะแนนก็มีบรกิจเพิ่มพูน และมีร้อยตำรวจโทรอดได้ดีแล้วก็มีทางด้านของ กรรมการ ชุคิดขีรำนะ
ซึ่งมีหมอสนามสุเทพวินิจฉัยเป็นหมอสนามวันนี้หมอยังไม่ได้เย็บเลยครับ ยังไม่มีแตกครับ
หมอจะไปเย็บคู่สุดท้ายเลย
หมอยังไม่ได้เย็บเลยครับ
ต้องทำงานนะ
ช่วยแตกหน่อยครับ
พยายามแตกในน้องนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้หมอพกเข็มมาเยอะนะ โอ้โหคืนหนักๆเหมือนกันทางด้านของเสือพยัคฆ์นะ นี่ชื่อชั้นประสบการณ์เพดานบินในทางด้านของ เชอรี่ดูว่าจะมาก่อนนะ มาดูว่าชื่อมีไว้เรียกชั้นมีไว้วางของหรือเปล่านะ นี่ทางด้านของเสือพยัคฆ์นี่ จะให้คำตอบทางด้านของเชอรี่นะ
ครับ เชอรี่ก็เคยเจอกับหานสอศักดินมาแล้วครับเชอรี่ดวงใจพ่อ
โอ้ ครับ
ครับหรือเชอรี่บ้านน้ำมวยบาร์เบอร์
หานสอสกรินเดี๋ยวนี้ก็
ใช่ครับ
แชมเปี้ยนของช่องเจ็ดสีครับรุ่น118 ปอนด์นะฮะ
แต่ล่าสุดไปแพ้ครับ
ไปชิง 118ไปแพ้นะฮะ
ไปแพ้ ครับ
โอ้ อ่ะจบยกที่หนึ่งนะฮะ
ไปแพ้ขุนศึกเล็กนะฮะอยู่
ครับ
ค่ายมวย นะครับ บูมเด็กเซียน
ครับ เป็นข่าวประชาสัมพันธ์ครับแฟนครับ แจ้งไปยังเจ้าของทะเบียนรถนะครับ บอใบไม้ทอทง7492ยี่ห้อโตโยต้าครับ ขอความกรุณาไปขยับรถด้วยครับ เจ้าของทะเบียนรถครับ บอใบไม้ทอทง7492ยี่ห้อโตโยต้าครับขอความร่วมมือด้วยครับช่วยขยับรถให้ด้วยนะครับ ให้ทีมงานบัวแก้วโรงเรียนกระเทียมวิทยาครับเก็บมาที่ 10,000 กับ 1,000 บาทครับนิวจองหวนประกรณ์พรสุรินทร์นำมาวางแล้วครับทุนการศึกษาครับ 10,000 กับ 1,000 บาท
เอาละครับบัวแก้วทีมงาน ของสรินราชมงคลทีมงานของเจกร แล้วก็ทีมงานราชสรินเก็บมาด้วยครับ พี่เลี้ยงนงครับต่อไปยกที่สองครับตามต่อ อุทัยสมศรีกรรมการผู้ห้ามบนเวที เช็ดเนื้อเช็ดตัวให้แก่นักมวย แดงเสือพยัคฆ์ จากเมืองยโสธรของป๋าเดิมนะวันนี้มาเชียร์ลูกชายด้วยครับป๋าเดิม เงินก็ เชอรี่ครับดวงใจพ่อเชอรี่บ้านนักมวยบาร์เบอร์วันนี้นะเพชรไทยแลนด์ก็มาเชียร์ด้วยครับเพชรไทยแลนด์ซึ่งก็ได้ เหรียญทองนะฮะชนะเลิศมวยไทยสากลเล่นชิงแชมป์แห่งประเทศไทย ที่ผ่านมาครับที่กรุงเทพมาลุ้นมาเชียร์ด้วยเช่นกัน
ครับ ก็กระวันนี้ก็เราได้เห็นหน้าค่าตากระดาวดังในจากหลายศึก กระวันนี้ที่มาชมมาเชียร์เพื่อนแล้วก็มาต่อยในการนี้ด้วยนะ โดยเฉพาะคู่ต่อไปนะคู่ต่อไปนี่เป็นบัวแก้วนะบัวแก้วโรงเรียนกระเทียมวิทยากับทางด้านของนิวจอหมวนประกรณ์พรสุรินทร์นะ นี่อีกหนึ่งคู่ที่แฟนมวยไม่ควรพลาดโดยประการทั้งปวงนะ นี่บนเวทีนี้ยกสองของคู่รองคู่เอกนะ เสือพยัคฆ์แดงนะน้ำเงินก็คือด้านของเชอรี่นะ นี่ถีบทลายจังหวะเอาไว้กับด้านของเสือพยัคฆ์นะเชอรี่นี่ ค่อยๆขยับเข้าหากับมีหมัดหน้าคอยแย่กับด้านของเชอรี่นะ
ครับ ซึ่งงานช้างปีนี้นะครับงานช้างที่สุรินทร์ปีนี้ก็คือตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายน
โอ้
ถึง 27 พฤศจิกายน
แล้วทราบข่าวว่าปีนี้จัดใหญ่นะคุณรมนิตนะ
นะ ครับ ปีนี้จัดเหมือนเดิมแต่จัดกี่คืน
จัดใหญ่มากนะ
7 คืนหรือ 8 คืน
ครับ
หรือกี่คืน
ที่
รอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
ครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็
งานช้างสุรินทร์ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องขอกราบขอบคุณทางด้านของท่านสสดร.ประกรณ์มุกเจริญพรนะท่านนายกสมาคมกีฬามวยไทยอาชีพภาคอีสานนะที่ไฟเขียวนะในงานช้างไปนี้เราอาจจะได้ดูของดีนะดูมวยต่างชาติในชนกันนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของมวยไทยชนมวยไทยนะนี่หลากหลายนะเราเพิ่มสีสันนะให้ท่านชมครับไม่ว่าจะเป็นมวยไทย5ยกมวยไทย3ยกกับครูมณิษฐ์ครับ
ครับผมก็มีโอกาสได้ชมกัน นะชมกันอย่างแน่นอนแต่จะวันไหน กี่วันกี่คืนก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับงานช้างสุรินทร์เราจะมีมวยให้ได้ชมกันเหมือนปีก่อนๆ เอาละครับเชอรี่ขยับทีมเสือพยัคฆ์ก็รอโอกาสอยู่ครับมวยขวา จากยโสธร
ก็ถือว่ารอบวกรอสวนแล้วก็ทางด้านของเชอรี่มีทีมโดนแข้งไปเหมือนกันนะนี่ขยับ ไอ้ครับขยับยังไม่ออกนะก็ถือว่ายังเป็นต้นน้ำต้นเกมอยู่นะ
เชอรี่ นี่มีลูกชายครับลูกชายก็ชกมวยด้วยเช่นกัน นะครับลูกชาย
ประเภทว่าเชื้อไม่ทิ้งแถวนะ
ใช่ครับพยายามจะสร้างครับสร้างลูกชาย นะครับให้เจริญรอยตามผู้เป็นพ่อครับพ่อนี่เป็น ดาวดัง นะเป็นอดีตของโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณทีนี้ทรงชัยก็มาจัดที่ตลาดเทิดไทยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาด้วยครับ
ก็ถือว่า
วันทรงชัยสัญจรนะรุ่งสุริยา
เป็น ในสัญจรมานะฮะ
ใช่ครับ
ขณะนั้นก็มีการถ่ายทอดสดด้วยขณะนั้นของ ศึกบรรทงชัยสัญจรรู้สึกว่าเป็นถ่ายทอดทางโกสปอร์ตนะเพจของโกสปอร์ตนะ
ใช่ครับ มวยเริ่มชก 2 ทุ่มพรุ่งนี้ครับใครอยากชมรายการดีๆ
ก็เข้าไปดูนะทางเพจด้วยแล้วก็มีทางช่องของโกสปอร์ต HD 38นะเขามีการถ่ายทอดสดนะ ช่วงพักยกนะท่านผู้ชมฝากถามว่าถ่ายทอดที่ไหนครับวันนี้ที่ โดม การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นรายการของศึกต้นกล้าสุรินทร์เลิศล้ำศิลปะมวยไทยในถิ่นอีสานนะ
ครับ
โดยการประสานงานของท่านอาจารย์วินิตตั้นจักรนะ ท่านผู้ทรงคุณวุฒิของการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็มือโปรบุญชูพรหมบุตรนะช่วยกันคัดสรรคู่มวยแล้วเรามีเวลาทำมวยแค่อาทิตย์เดียวนะ
ครับเมื่อคืนก็มีที่ ศรีสะเกษมีที่ร้อยเอ็ดนะฮะแฟนๆมวยก็อาจจะนะครับรู้สึกเหน็ดเหนื่อยในการเดินทางเพราะว่านะฮะบางพื้นที่ตั้งแต่ช่วงบ่ายก็มีฝนตก แล้วก็ที่สุรินทร์นะฮะที่กกท.แห่งนี้นะฮะเมื่อตอนช่วงหัวค่ำก็มีฝนตกรินแล้วก็อีกหลายพื้นที่นะฮะแฟนมวยก็อาจจะไม่ค่อยเยอะนะครับ
ที่บ้านผมหนักเลยนะฮะ
โอ้ครับ
หนักนะฮะ
ช่วงนี้ระยะนี้ก็อาจจะมีฝนตกหลายพื้นที่ครับ จัดมวยถ้าเป็นกลางแจ้งก็อาจจะลำบากนะครับเพราะฉะนั้นจัดต้องจัดในที่ร่มที่มีโดม
ลำบากนะ ครับ ครับมีโดม
มีอาคารอเนกประสงค์นั่นเองครับ
มีหลังคานะฮะ
ใช่ครับ
อ่ะกลับเข้าสู่สนามครับ ยก3นะครับท่านผู้ชมนะเดินทางมาถึงครึ่งทางจังหวะฝีมือนะ ใครออกก่อนก็ถือว่าได้เปรียบครับมวยลักษณะอย่างนี้นะเอา เห็น1 2 3เลยครับทางด้านของเชอรี่นี่ลักษณะอย่างนี้นี่แม่ไม้มวยไทยก็บอกว่าพระรามเดินดงเอาโดนเข่าของเสือพยัคฆ์จับคีบสวยนะฮะ นี่ระวังศอกเชอรี่นี่เอามีศอกนะฮะ เสือพยัคฆ์นี่ทะเลทะล่าเข้าไปไม่ได้นะ โดนศอกของเชอรี่นี่ถึงกับหน้าแหกได้เหมือนกันนะฮะ ช่วงยก3นะฮะ แข้งมานะฮะ เชอรี่นี่ ถ้าต่อยทรงนี้ไม่หมดไม่นี่เชอรี่นี่ ถือว่าเชื่อขนมกินได้เลยจังหวะฝีมือจัดจ้านอยู่แล้วเป็นเรื่องของเชอรี่นะ ดูว่าทางด้านของเสือพยัคฆ์เริ่มเบียดเข้าไปนะ นี่ขยับเข้าไปครับเสือพยัคฆ์เอาโดนแข้งซ้ายของเชอรี่ ซ้ายกับขวานะฮะยืนคนละทรงคนละทางในใครออกก่อนก็ถือว่าได้เปรียบ ช่วงชมครึ่งทางยก3นะฮะ วันนี้ ต้องยอมรับว่าแต่ละคู่วันนี้นะที่มือโปรนี่คัดสรรออกมานะ โอ้คุณภาพเด็กครับแก้วเลยนะ ต้องยอมรับในการทำงานนะฮะโดยเฉพาะช่วงเทศกาลงานช้างแฟร์เนี่ย ผู้ทรงคุณวุฒิของการกีฬาแห่งประเทศไทยท่านอาจารย์วินิตตั้งจันทร์นี่กระซิบบอกมาว่า ปีนี้จัดหนักจัดเต็มโดยเฉพาะทางด้านของท่านสสดร.ปรากรมุขเจริญพรนี่ไฟเขียวให้เลยนะเราจะเอานักชกชาวต่างชาติมาขยี้กับนักชกชาวไทยอ้าว โอ้อย่างนี้ หมองูตายเพราะงูหรือเปล่านะเสือเข่าตายเพราะเข่านะฮะ โอ้โหนี่ลูกหากินของเชอรี่เลยนะฮะ ลูกเก่งนะฮะลูกนี้นะฮะ เพชรชนชมก็ จบแบบนี้นะฮะ
ครับแล้วก็แจ้งไปยังทีมงานนิวจองหวนครับ ให้มารับคืนด้วยนะครับเรื่อง